อ้าวสิเล่นทุกมื้อเลยหรือน้ำนั่นน่ะ โอ้ยเนาะเอา ไป จังแม่นลูกข่อย เอา นั่น บ่ยอมได้นี่คันบ่ได้เล่นน้ำมื้อนี้ก็ได้ เล่นมันซุมื้อ เอา นั่น ไปไปบ้านเถอะไป มาอีหลาเร็วเร็วเร็วไปบ้านเถอะไปกลับบ้านไป มาลาไป กลับบ้าน มา ไป เอาบ่จังไดเดี๋ยวเนี่ย เร็ว ไปกลับบ้าน ไป ไปเร็ว กลับบ้านเร็ว แม่ โอ้ยสิมาบอจังไดเดี๋ยวเนี่ยหน้ามึนแท้มาเร็วกลับบ้าน ไปไปไป go home come on good girl มาเร็วเศร้าเล่นแล้วมื้อนี้แม่เมีย มาเร็วเร็วไป go home ไป come on โอ้ไปก่อนเด้อไปนี่จากก่อนเด้อ ไปละ bye bye มา ว้าย สั่งคนเด้มาเร็วๆแม่ไปก่อนเด้อ ไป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  come on come on come on.